สามารถได้ดูที่เรายังไม่เอาออกอากาศบ้างออกอากาศบ้าง
ขนาดตัวเองยังไม่ได้ดูเลยแล้วก็ดูพร้อมท่านผู้ชมเลยนะ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการไปปะละ
ไปปะล่ะ
ทางสถานีโทรทัศน์ช่องนี้เวลานี้เวลาเดียวกันนี้นะครับ แน่นอนครับผมเจ้าชายตำบงหงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยนนท์
ผมดร.วินธีรวัฒน์ ลี้วิสิทธิ์พัฒนา
เรา จะนำพา แต่ละที่แต่ละแห่งที่หลายๆคนไม่เคยไปหรือไปแล้วอาจจะไม่ได้เห็นมุมแบบนี้
ใช่
นะครับ ที่ว่านี้ก็คือหนองแม่นา
หนองแม่นา
แต่ก่อนจะไปถึงหนองแม่นามีผู้สนับสนุนรายการเข้ามาไม่งั้นเรามาไม่ได้ฮะยิ่งน้ำมันราคาแพงขึ้นตอนนี้นะครับจะแพงไปไหนนะฮะ ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับทีนี้ ท่านจะขึ้นเขาลงห้วย ปีนหน้าผาโดดน้ำพายเรือตะกุยตะกาย
ตะกุยตะกายจะทำอะไร ยังไงดีต้องติดต่อใคร
ตะเกียกตะกายทุรนทุรายเอ้ยนั่นเศรษฐกิจ
ไม่ใช่
ทุรนทุรายฮะตะเกียกตะกายนะครับท่านผู้ชมด้วยเขาค้อ Adventure Tour นะฮะโทรศัพท์เข้ามาถาม
แล้ว
ว่าจะไปเป็นคณะไหมหรือว่าจะมาคนเดียวหรือจะมาสองคนอยากให้ทีมงานเราสอน
เที่ยว คู่รักเคยมาแล้วนะคู่รักเขาเคยมาเที่ยวกับรายการนี้แล้วนะ
ใช้ออฟโรดไหม ครับ กลับไปก็เลิกกันนั่นแหละ
ถุย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เอ้าเที่ยวจนเหนื่อยแล้วต้องนึกถึงใคร
ทีนี้ ฮะ ที่พักที่หลับที่นอนครับ
เหนื่อยเหลือเกิน
ที่นี่เขาตั้งแคมป์ นะฮะ ดูดาว นอนนับดาวและบรรยากาศ ที่เรียกว่าต่อให้หน้าร้อนก็ยังหนาว
นอนก่อนนอนมันมีแคมป์มันต้องมีอาหารด้วย
ครับ
ต้องเอาของใครดี
เดี๋ยวก่อนเอาที่พักก่อนค่อยไปอาหาร
ที่พักไงก็ท่านบอกตะกายดาวแล้วไง
ฮะ ไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ท
แล้วรู้สึกหิว
และก็รู้สึกหิวเมื่อไหร่
เอามาส่งที่แคมป์ได้เลยไหม
ก็ เดี๋ยวก่อนค่อยๆต่อสายเราค่อยคุย เอาละครับท่านผู้ชมครับทีนี้ เราเวลาหิวเมื่อไหร่ เราจะไป ที่ครัวมงเม่งเขาค้ออาหารได้อร่อยที่นี่
อิ่มจัดอิ่มจัดร้านเขา
โดยเฉพาะเมนูคุณไม่ต้องไปอ่านอย่าไปคิดให้เสียเวลาไปถึงนึกถึงอะไรบอกเขาเลยเขาทำให้คุณได้หมดนะครับแต่ว่าคุณจะกินได้อย่างอร่อยอร่อยก็แล้วกัน
บอกเขาไปเลย ได้อรรถรสด้วย
นะครับ ใช่ครับเอาทีนี้สุขภาพจะดีแบบนี้จะตะลุยจะเฟรชชี่อยู่ตลอดต้องนึกถึงถั่งเช่าเศรษฐี
เศรษฐี
นะฮะเพราะเขาให้กินก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้ช่วงท้องว่าง 2แคปซูล
ผมชอบตอนท้องว่าง กินแล้วคือกินแล้วคักกินแล้วอย่าไปกักแล้วบอกต่อ
โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ
จริงๆ
กินแล้วคือมันไปทำให้เม็ดเลือดขาวเรามันดีแล้วก็ฉีดเม็ดเลือดแดงออกมาได้ดีผลิตได้ดี
อย่า ไปโฆษณาเยอะเดี๋ยวผลิตไม่ทัน
ครับโอเค
อย่าโฆษณาเยอะ
ถ้างั้น เก็บตกบรรยากาศต่างๆที่ไหน
หนองแม่นาดีกว่า หนองแม่นาเลยอันนี้ไปคอมเมนต์เลยแม้กระทั่งตัวผมเอง
จริงป่ะ
ครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ
พายเรือไปเจออะไรมั่งก็ไม่รู้ไปโดนเหยียบหนามเหยียบผ้าไปเห็นใครเขาเนี่ยแอบกระโดดต้นไม้สูงๆลงไม้อย่างน้ำไอ้เราก็นึกว่าปลาตัวใหญ่
เอาอย่างนี้ เราจะไปดูบรรยากาศที่หนองแม่นาครับ
มีทั้งปลา มีทั้งแมงกะพรุนครับในน้ำเนี่ย
ไปไหน อันนี้ไปวัดมาแล้วเนี่ย พายเรือไปวัด
พายเรือใส่บาตร
แต่วันนี้น้ำค่อนข้างจะขุ่นนะครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนกับเมื่อวานครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกน้ำจะใสมากเลย
ป๋าไหวไหมเนี่ย
สบายครับ คุณมองหน้าผมทำไมเนี่ย คุณห่วงน้องนาง
ไม่เอาป๋าลืมได้หรอก
ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
ป๋าเขินนี่หว่า ป๋าเขินนี่หว่า
จะต้องถอดแว่นดีไหมเนี่ยไม่รู้ว่ามองหน้าเนี่ย
เอ้ย
เอาอย่างอื่นดีกว่าว่า
ป๋าไหม
ไม่ได้
ช้าๆนะครับช้าๆ
ผมก็แค่บอก
ได้หลอกไม่ผ่านครับ
ผมแค่บอกหันมาปุ๊บป๋าไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยเขาจมน้ำเปล่า เฮ้ย
โอ้โห สรุปนี่ย่างให้
คอยอยู่เคียงข้าง
ย่างให้เด็กขวัญกินได้ไหมครับ ขวัญครับ
เป็นเธอ
ขวัญครับ สรุปย่างให้เด็กขวัญกิน ใช่ครับ
ยัง
บริการทุกระดับประทับใจ เดี๋ยวจะเป็นลมเอา
บาทเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เราก็ได้เห็นบรรยากาศ
หนองแม่นา
ไปเก็บนู่น นั่นไม่มีนี่
ไม่มี
นะฮะแล้วก็มานั่งทำกินกันบ้างไปพายเรือกันบ้าง
ดูรายการนี้ไม่มีหนี้ครับเพราะว่าถั่งเช่าเศรษฐีทำให้รวยมาหลายคน
ครับ ครับโอ้สุดยอดครับคุณ
จริง
นอกจากรวยสุขภาพ
ใช่
นะฮะ
รวยสุขภาพมันมีแรงไปทำงานไงมันก็เลยหาเงินได้ง่ายขึ้นนะ
ครับ ไอ้บรรยากาศเมื่อกี้ที่เราพายเรือกันขึ้นไปทีมงานพาย
เหมือนจุลศิษย์แม่อะ
เหมือนจุลศิษย์
ผมชอบมากๆ
ครับ แล้วก็อย่างหนึ่งไปโดดน้ำไปเล่นน้ำกัน
โคตรมันอะ
แล้วก็ไปปีนภูเขาไม่ได้เผากระท่อมแต่เราไปเจอน้ำตกนะฮะ
ไม่ได้เผากระท่อม
ครับ ไปปีนภูเขาจะไม่ได้ของกระดำ
โอ้แต่มันสวยนะน้ำตกไอ้ที่พี่ตั้งชื่ออะไรนะอะไรเขียวมรกตอะ
นะ เขียวมรกต ครับ
เดินเข้าไปนี่มันอย่างกับแบบเมืองลับแลเลยแบบโอ้โหอะไรเนี่ย
ใช่ แต่หลายคนไม่เคยไปนะครับท่านผู้ชมครับไปซะให้ได้นะฮะ ถ้าไม่ไปแล้วคุณจะไม่ได้ไปเลย
ผิดหวัง
เพราะว่าบางทีเขาอาจจะปิด เพื่อฟื้นฟูธรรมชาติคุณไม่ได้เข้าเลยนะ
ผมจะบอก ไม่ผมจะบอกว่าในขณะที่ยังมีแรงอ่ะ
ครับ
หรือไม่มีแรงอ่ะกินถั่งเช่าเศรษฐีแล้วออกมาท่องเที่ยวกับเขาค้อแอดเวนเจอร์ทัวร์นะฮะแล้วก็มานอนกับไร่ประภาวรเขาค้อรีสอร์ทเสร็จปุ๊บหิวข้าวก็กินกับครัวโม่งเม่งไปเลยรับรองครบชุดครบเซต
โอ้โห หมดยัง
หมดแล้วฮะ
<laughs> อ้าวทีนี้ท่านผู้ชมครับ เรา จะพาไปดูบรรยากาศที่
แม่กำปอง
โอ้โหบรรยากาศนั่นเลยเหรอ
โอ้โห
บรรยากาศเดินป่าไปดูไผ่ไปดูอะไรนะ
อันนี้ก็จัดว่าเด็ดเลยเป็นอีกเทปที่เหนื่อยเจ็บจริงเจ็บทุกคน
แล้วคุณก็จะได้รู้ว่า ไผ่ที่นั่นเขาเรียกไผ่อะไรนะเดี๋ยวไปดูแล้วกันห้ามบอกห้ามบอก
ใช่
ไปดูบรรยากาศครับ
ไม่อันนี้เป็นภาษาถิ่นเขาจริงๆ
จินเล่นแบบนี้ก็โอ้โห เต็มหน้ากล้องเลยไผ่ชนิดนี้
ภาษาเหนือเนี่ยไม้เนี่ยเขาเรียกว่าไม้
ใช่ค่ะ ไม่เหี้ย
เฮียก็แปลว่าดีไง
ค่ะ เพราะว่าลำต้นมันตรงแล้วเนื้อไม้มันนวลแต่
เอา
ไม่เหมาะสำหรับทำเฟอร์นิเจอร์
เนื้อ ลำต้นมันตรงอะไรมันดีทำไม
เนี่ยค่ะ
มันเป็นเหี้ยได้ไงอะ ไม่เหี้ย
ไม่ ไม่เหี้ย
ไม่เหี้ย
ก็คือแสดงว่าเป็นไม้ดี
โอ้แต่ป้องมันเขาไปทำตะเกียบเพราะวันนี้
ป้องมันยาว
นะ
เอาไปทำจากสารค่ะสารพวกฉลอมไข่สารพวกมัว
ทำตะเกียบก็ได้
มันเป็นไม้เนื้ออ่อน
ด็อก
ฮะ
เอาข้อศอก มาทาบสีความยาวของป้องมันเนี่ย ท่านผู้ชมนะดู
ดูนะ
นะ
นี่นะ
ไหนข้างบนจากข้างล่างไปข้อศอกโอ้โห หนึ่งศอกหนึ่งคืบอ่ะ นะ
ใช่
คุณยาวขนาดนี้เลยเหรอหนึ่งศอกหนึ่งคืบเลย
ปกตินะฮะ
ไม่ใช่ไผ่นะ
ปกตินะฮะ ของผมเนี่ยไม่ได้แค่ยาวอย่างนี้ครับแถมยังเล็กอีกด้วยเพราะว่า
ไผ่บ้านคุณเป็นอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องเพราะผมชอบปลูกแบบเล็กๆแล้วมัน
อันนั้นเขาเรียกว่าไผ่หลอดกาแฟไผ่เล็กๆยาวๆน่ะ
ลูกไปกับลม คุณนี่รู้จริง <laughs> ไอ้อย่างเงี้ยเป็นไผ่อะไร
<laughs> ตอบหน่อย
เป็นไผ่อะไรเป็นเดี๋ยวอันนั้นไผ่ลอยแฟนนี่ไผ่อะไร
ไผ่เหี้ย
ไผ่ทรงกระบอก
อะไร
ก๊อกก๊อกก๊อก
<laughs>
ก็บอกแล้วไงก็บอกแล้วไง ว้า
ก็บอกแล้วไง
ก็บอกแล้ว ทรงอะไรครับทรงกระบอกแล้วไง
มันคืออะไร
ไม้ต้นไผ่ภาษาเมืองนะเมืองเหนือเนี่ยเขาอู้ว่า
ไม่เหี้ย
ไม่เฮีย
ไม่เฮีย กดแดง สุดยอด
ที่วัดมันจะมีพิพิธภัณฑ์เนี่ย
เหรอมีพิพิธภัณฑ์เนี่ย อันนี้ต้นอะไรเนี่ย มันมีลูกด้วยนะ
ต้นชา
นี่คือต้นชาเหรอ
ใช่
ชาที่เรากินเมื่อกี้ป่ะ
ใช่
โอ้แล้วมันก็มีลูกแบบนี้ด้วยเหมือนกันลูกมันกินได้ไหม
ลูกเราเอาไว้เพาะปลูก
อ๋อไว้เพาะปลูก นี่แห้งๆนี้เอาไปปลูกได้ใช่ไหม
ต้องแกะดูข้างในมันดำไหม ใช้ได้
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
เมื่อกี้บรรยากาศแม่กำปอง เราไปถึงก็ มันตื่นเต้นแต่มันว้าวตลอดนะ
ว้าวว้าว
ครับ
แล้วก็ความรู้เพียบเลย พี่เอกพาไปเดินกินใบชาอะไรไม่รู้แล้วไปกินต้นน้ำเลยนะที่เป็นต้นน้ำแล้วเป็น
ไผ่ ไม่ได้กินต้นน้ำเรากินน้ำแต่ดินมันอยู่ที่ต้นน้ำ
น้ำแร่ แต่พี่จะกินต้นไม้อยู่แล้ว <laughs> กินไปเดินไปกินไปโอ้โห
<laughs> ที่เมื่อกี้ เป็นยังไง
ผมยอมพี่เลยอะอะไรพาผมกินอะไรแต่ละอย่าง
ท่านผู้ชมรู้จักไผ่เรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ไผ่นะไอ้ไผ่เลยก็
ให้ท่านผู้ชม
ไปพูดกันเองผม
ไปพูดกันเอง
ไม่กล้าพูดแต่ว่า
แล้วก็ ไม่รู้ว่าชาเนี่ย กับต้นอะไรนะกับใบอะไรนะ
ไอ้มัน
ใบเมี่ยงพอมันอันเดียวกัน
เห็นไหม
มันอันเดียวกันนะเนี่ย
เราก็เพิ่งรู้ความหมายไม่ได้ความรู้ด้วย
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องนะฮะโบสถ์กลางน้ำเดินไปโอ้โหบรรยากาศร่มรื่นแบบพี่เอกแทบอยากจะบวชเลยอะแต่ผมไม่ให้แกบวชเดี๋ยวรายการไม่มีใครช่วย
นอกจากโบสถ์กลางน้ำแล้วนะครับเรายังตามหาชื่อ เจดีย์ด้วยนะครับ
ยาวไหมล่ะ
ขนาดคนพาไปยังไม่รู้เรื่องเลยว่าชื่ออะไรนะจำไม่ได้มันยาว
ดีนะไปเจอรองเจ้าอาวาสอะเป็นยังไงล่ะ
ครับ ไม่
สาธุสาธุผ่านรายการเลย
ปกติสาธุ เจ้ารองเจ้าวาดปกติก็ควรจะอยู่ที่แจ้งก็ได้นะวันนั้นตกใจดีไม่นินทาพระนะ
ไม่ใช่แล้วขนาดพระยังสะกิดเลยบอกโยมชื่อมันยาวนะโยมไอเราก็ไม่เชื่อพี่เอกก็พุ่งเข้าไปเลย
<laughs> ครับ
จำชื่อได้ป่ะตอนเนี้ยไม่ได้อะไปดูในรายการเอา
จำไม่ได้ ฮะ
ชื่อยาวจริง
ก็เมื่อกี้ที่ได้เห็นบรรยากาศเมื่อกี้ไงเห็นไหม
สุดๆแต่ผมประทับใจเรื่องโบสถ์นะที่ทำให้ผมรู้ว่าผู้หญิงก็สามารถเข้าโบสถ์ได้
ครับ ครับ ใช่
เมื่ออยู่กลางน้ำ
แล้วคุณจะพาผมกอดทำไมผมก็กอด
มันคือท่าคิดว่า
เหรอ นะฮะ
ต่อไปเราจะไปไหนกันดี
อ้าวทีนี้ บรรยากาศแบบนั้นนะฮะท่านผู้ชมท่านได้เห็นหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกบ้างปีนู่นนี่นั่นบ้างนะครับบรรยากาศโอ้เรานำมาฝากนี่หลายคนยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไปซะนะครับไปซะนะกับรายการไปปะล่ะ
เป็นไงล่ะ
ต้องไปสิครับ
ไปปะล่ะเกือบจะไปแล้วล่ะ
นะฮะ ครับอ้าวท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้จริงๆผมเจ้าชายตะมงหงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยนนท์
ผมดร.วินธีรวัฒน์ ลี้วิสิทธิพัฒนา
ครับและผู้สนับสนุนรายการที่ทำให้เราเดินทางได้สะดวกสบายด้วยราคาน้ำมันแพงๆนี้นะฮะเขาค้อ Adventure Tour ครับ และต่อด้วยไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ท ครัวโม่งเมง ทางเช่าเศรษฐี
ก็ตามติดชีวิตของพวกเรารายการไปประดันทาง Facebook ได้นะฮะพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาอังกฤษนะ PAIPALA และอีกหนึ่งช่องทางครับทาง YouTube พิมพ์เข้าไปเป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน PAIPALA
ไปปะล่ะ
กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกับบรรยากาศสุดชิคสุดคูลแบบรายการไปปะล่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับหมดเวลาเพียงเท่านี้จริงๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ